สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับมาเฉพาะหลัก10หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรที่น่าสนใจนะครับดังนั้นก็เอามาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะครับใครชอบก็สามารถเลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณนะครับแหมมีหลายสูตรซะเหลือเกินนะบางท่านดูแล้วอาจจะตาลายนะครับผมอาจจะตาลาย หรือถ้าใครไม่ชอบดูนะครับผมแนะนำให้ไปดูชุดสรุปอย่างเดียวก็พอนะครับ ชุดสรุปนะผมสรุปให้แล้วทั้งบนทั้งล่างครบหมดนะครับ ใครชอบ ก็ไปดูตามนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครชอบดูสูตรก็ดู ไปเรื่อยๆแล้วค่อยเอาไปวิเคราะห์อีกทีก็ได้นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะครับที่น่าสนใจนะผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าครั้งก่อน ผมก็ลงให้อยู่นะสูตรที่เป็นวิ่งบนตัวเดียวมาเฉพาะ10หน่วยเนี่ยนะครับแต่นะครับมันเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ มันเข้าแค่สูตรเดียว ย้อนสูตรเก่าให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นชุดที่2แล้วกัน ท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะครับอันนี้ทำเป็นชุดที่2ชุดที่1ผมเคยลงให้ ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับวิ่งบนตัวเดียว มา10หน่วยอันนี้คือสูตรตั้งแต่ ลงให้ในงวดก่อนนะครับผมย้อนให้ดูนะ งวดก่อนผมลงให้2สูตรผลปรากฏว่า เข้าแค่สูตรเดียวนะครับแล้วก็งวดใหม่ มันคำนวณได้เลข2เลข2นะครับผมต้องย้ำว่ามันมาเฉพาะ10หน่วยเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวหลักร้อยนะครับ จะอยู่ที่หลัก10หลักหน่วย อย่างเดียวนะครับ สูตรที่2นี่นะครับที่ยังเดินสูตรที่1ถึงแม้มันหลุดไปแล้วถึงวันนี้เดี๋ยวผมก็จะคำนวณให้ดูต่อนะครับ ก่อนจะไปคำนวณสูตรใหม่เดี๋ยวผม คำนวณสูตรเก่าให้ดูนิดนึงนะครับสูตรที่หลุดไป ในสูตรที่1นะครับ สูตรเก่าในสูตรที่1นะครับวิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับจะได้1บวก5นะครับนี่นะครับแสนบวกร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ1บวก5แล้วบวกหน่วยบนเลข0บวกหน่วยล่างเลข2บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข6บวก4คงที่นะครับ1บวก5นะครับ1บวก5ได้6 6 7 8 8บวก1ได้9 9ก็เป็น19นะครับ ได้19ได้เลข9ได้เลข9ตัวเดียวนะครับ งวดก่อนสูตรที่1มันหลุดไปนะครับมันเข้าเฉพาะสูตรที่2แต่ผมก็คำนวณให้ดูนะครับเผื่อ มันอาจจะกลับเข้ามาต่อนะครับ ใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรเก่าทั้ง2สูตรคราวนี้นะครับ จะมาดูสูตรใหม่นะครับอันนี้ผมให้เป็นชุดที่1ที่ลงให้ในงวดที่แล้วนะเป็นชุดที่1แล้วกัน อันนี้เป็นชุดที่1ที่ลงให้ในงวดที่แล้วนะครับ คราวนี้ มาดู สูตรที่2นะครับ คราวนี้ก็มาดูสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ เป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับมา10หน่วยเหมือนกันนะครับสูตรนี้ก็ ยกให้เป็นสูตรที่2นะครับ วิธีการคำนวณสูตรใหม่นะครับจะใช้หลักร้อยบน บวกหลัก10หน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้ตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ งวดแรกก็คำนวณได้เลข7นะครับ ผลรางวัลออก873นะครับเลข7นี่มันมาหลัก10บนนะครับสูตรมันก็จะอยู่ที่10หน่วยเท่านั้นนะครับ เราเน้นเฉพาะหลัก10หลักหน่วยนะครับงวดถัดมาก็ คำนวณได้เลข7ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก907 7ก็มาหลักหน่วย งวดนี้เข้าหลักหน่วยนะครับงวดก่อนเข้าหลัก10งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข0นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับเน้น10หน่วย ผลรางวัลออก906 0เข้าที่10บน สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข1ตัวเดียว ผลรางวัลออก019เลข1เข้าที่10บนนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลข3ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก903 3ครับเข้าที่หน่วยบน งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข7 7นะครับเข้าที่10บนนะครับคือ272งวดถัดมาก็คำนวณได้เลขเดิมนะครับคือได้เลข7ผลรางวัลออก872 7เข้าที่10บนอีกนะครับก็ถูกติดๆเลยนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข5ตัวเดียว ผลรางวัลออก605 5เข้าที่หน่วยบนนะครับ ก็จะสลับกันไปทั้งหลัก10บ้างหลักหน่วยบ้างนะครับ และมาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้เลข3ตัวเดียว ผลรางวัลออก530เลข3นะเข้า10บนนะครับงวดก่อนเข้าหลักหน่วยงวดนี้เข้าหลัก10สถิติย้อนหลังทำให้ดูก็เท่ากันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ คราวนี้ก็จะมาคำนวณงวดใหม่ในงวดวันที่31กรกฎาคมนะครับว่าสูตรวิ่งบนตัวเดียวที่มา10หน่วยตัวเดียวเนี่ยที่ได้สูตรที่2เนี่ยนะครับจะได้เลขอะไรนะครับ ร้อยบนนะบวก10หน้าครั้งที่1หลักร้อยบนนะครับเลข5บวก10หน้าครั้งที่1เลข6บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหลักร้อยหน้าครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2เลข4บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข0ตัวสุดท้ายบวก2บวก2คงที่5บวก6ได้11 11 12 13 13บวก4 17 17 18 19นะครับ ได้19ได้เลข9ตัวเดียวนะครับเน้นที่ จะมาที่10หรือหน่วยแค่นั้นเองนะครับเลข9ดังนั้นสูตรใหม่นะครับที่ได้ตัวเดียว มา10หน่วย ได้เลข9ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่ามันจะไม่เหมือนกันกับสูตรที่เคยลงให้ในงวดที่ผ่านมาที่มันหลุดไปแล้วนะครับนี่ สูตรนี้ได้เลข9นะครับสูตรเก่า ของงวดที่แล้วนะครับที่ทำชน2สูตรไว้นะครับ สูตรที่หลุดไปในสูตรที่1งวดใหม่ก็คำนวณได้เลข9นะครับตรงกันนะครับ หรือมันจะมา2992หรือมันจะมา2992นะครับงวดนี้ ข้อมูลนี้นะครับเดี๋ยวบางท่านเอ๊ะผมไปเอามาจากไหนอีกนะครับเดี๋ยวบางท่านก็ทำไมมันสูตรเยอะจังไปเอามาจากไหนอีกเนาะนะครับ วิ่งบนตัวเดียว10หน่วยในงวด ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำสถิติไว้ทั้งหมด12สูตรนะครับผมทำไว้ทั้งหมด12สูตร ท่านผู้ชมดูเอานะครับ มันมีสูตรที่เข้า เหลืออยู่แค่2สูตรเท่านั้นนะครับ สูตรอื่นนี้หลุดหมดนะครับผมบอกเลยนะสูตรที่2ก็หลุด หลุดหมด อันนี้คือ10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบนไม่เกี่ยวกับเลขท้าย2ตัวล่าง ออก530นะครับ มีเลข3เหมือนกันอยู่2สูตรนอกนั้นไม่มีหลุดหมดนะครับ ดังนั้นงวดนี้มันเหลืออยู่แค่2สูตรนี้ คือสูตรที่1กับสูตรที่2 3 4 5 6กับสูตรที่6นะครับเหลือ2กับ9เท่านั้น นะครับเหลือ2กับ9เท่านั้น ในเมื่อตัวหนึ่งถ้ามันเกิดมานะถ้า2มา จะเป็นหลัก10หรือหลักหน่วยก็ช่างนะครับอีกตัวหนึ่งก็มันก็จะออกอีกหลักหนึ่งทันทีสมมติว่า2มาหลัก10 9มันก็จะออกหลักหน่วยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันเน้นแค่10หน่วยเท่านั้นนะครับสูตร10หน่วยเท่านั้นนะครับ เพราะว่า สูตรที่ผมลงให้ไป2ตัวบนชุดเดียว ก็มีนะครับในชุดสรุป29มีนะครับนี่แม่ผมเน้นอยู่นะ29ชุด29เป็นชุดที่เน้น คู่กับ20เลยนะครับซึ่งเป็น3 3 9 3 0ใครชอบทางไหนแต่เลข2ผมบอกเลยว่าเด่นสุดๆนะครับ เลข2งวดนี้เด่นสุดๆแต่มันจะมาคู่กับเลขอะไรนะครับ26อีกตัวหนึ่งนะครับควรจะติดเอาไว้นะครับหรือ27 28นี่ผมว่ามันตรงเลขดังก็ไม่น่านะผมว่า ตัวที่จะต้องติดเอาไว้นะครับคือ26 27เน้นที่29 20นะครับอันนี้ก็ โดยความคิดส่วนตัวผมนะครับอาจจะตรงกับท่านผู้ชมหรือไม่ตรงนี้ไม่ทราบนะครับ ผมเลข26นี่ผมก็ชอบนะ26 27 29หรือ20นะครับแต่เลข9ตัวนี้อย่างที่ให้ดูนะครับมันมาเฉพาะ10หน่วย นะมันมาเฉพาะ10หน่วยและสูตรเก่าที่เหลือไว้นี่ที่ผมทำไว้นี่ มันเหลือแค่9กับ2 2กับ9เท่านั้นจริงๆนะครับทุกข้อมูล ก็ลงให้ดูตามความเป็นจริงนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเชื่อนะครับใครชอบก็ตามดูนะครับหรือจะไปรอดูในวันที่สลากออกก่อนก็ได้นะครับ สูตรคำนวณ ผมต้องบอกว่าเยอะนะครับ สมุดเล่มหนึ่งนี่ จดทุกหน้านะครับทุกหน้านะครับผมไม่ได้มีแค่ ดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยผมสามารถลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับลงได้ค่อนข้างเยอะ สูตรแต่ละเล่มเนี่ยนะคือมีทุกหน้านะครับผม คือจดไว้เนี่ยแบบ ทุกสูตรมีครบหมดนะครับดังนั้นไม่ว่าใครอยากได้สูตรไหนก็ ลงให้ดูได้นะครับก็ลงให้ดูได้ ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าเลข9มันจะมา ที่ หลักหน่วยบน หรือหลัก10บนหรือเปล่านะครับ ซึ่งสูตรนะผมก็ลงให้ครบหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นมาครบ2ตัวบน แต้มรวมก็ลงให้ดูแล้วนะครับนี่แต้มรวมที่ได้แต้ม1ถ้า29มาจริงนะครับมันก็จะเป็นที่แต้ม1นะครับมันก็จะเป็นที่แต้ม1ถ้า3ตัวมานะครับ มันก็จะมี2กับ9ตัวนี้ส่วน4กับ8มันจะมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ2ตัวบนชุดเดียวเห็นไหมครับ29สูตรมันมีหมดนะครับสูตรมันมีหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นมาครบ2ตัวบนนะครับมาครบ2ตัวบนในสูตรที่2เนี่ยมันก็จะชนอยู่ที่2กับ9นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับแต่มันก็เป็นเลขสวยนะ29นะครับ แต่จะออกหรือไม่ตรงนี้ต้องไปรอดูนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ ท่านใดที่กดติดตามช่องแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผม เอาคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับเดี๋ยวอาจจะดูสูตร2ตัวบน4ชุดตรงนะครับให้อีกสัก1สูตรนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าอีกทีครับผมสวัสดีครับ